สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายลี่เข้าครัวจ้าสิทำเมนูง่ายๆต้มยำไข่จ้าพี่น้อง อย่างแรกเขาก็มาปอกไข่เจียวก่อนจ้ะ ยายลี่สิต้มสามฟองก็พอเนาะจ้ะเนาะ ยายลี่ก็สิปรุงรสด้วย ชูรสจ้ะ น้ำตาลจ้ะ น้ำปลาจ้ะ น้ำปลา นี่ก็คือน้ำเปล่าจ้ะเฮ็ดให้ไข่เฮาฟูดีเนาะจ้ะเนาะ ตีเลยจ้ะพี่น้อง ตีไข่ให้ละเอียด ตีไข่ให้ละเอียดเลยจ้ะตีไข่ให้แตกดีแล้วก็ น้ำมันร้อนแล้วก็ทอดเลยจ้ะ ไข่เจียวสุกแล้วจ้ะเหลืองแล้วจ้ะ เหลืองแล้วเฮาก็มา เฮ็ดเป็นชิ้นพอดีเนาะจ้ะเนาะพอดีกินพอดีคำจ้ะ เจียวไข่ไว้แล้วเฮาก็มาทำการต้มเลยจ้ะพี่น้อง ปรุงเครื่องด้วยชูรสเนาะจ้ะรสดี ใบมะกรูดตะไคร้ข่าเนาะจ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่เกลือนิดนึงเนาะจ้ะ ตามด้วยน้ำปลาจ้ะ รอให้เครื่องออกกลิ่นหอมก่อนค่อยมาปรุงใส่ไข่เนาะจ้ะปิดฝาหม้อไว้ก่อนจ้ะ หม้อเดือดแล้วจ้า ตะไคร้ข่าออกกลิ่นหอมแล้วก็เฮาก็มาใส่มะเขือเทศแล้วก็พริกหั่นจ้ะพริกสดยายลี่ใส่พริกสดเนาะจ้ะ ใส่ไข่ที่เฮาเจียวไว้ลงไปเลยจ้า หอมน่ากินมากจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้าปิดแก๊สได้เลยจ้ะ ใส่ต้นหอมสีหอมลงไปเนาะจ้ะสุดท้าย ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวเนาะจ้ะ เปรี้ยวๆ น่ากินมากจ้ะเฮ็ดง่ายๆแซ่บๆจ้ะ ชิมรสชาติก่อนเนาะจ้ะ เปรี้ยวได้ที่เลยจ้ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ผู้ใดสนใจก็ทำตามสูตรยายลี่เด้อจ้ะต้มยำไข่เนาะจ้ะเนาะ พร้อมเสิร์ฟจ้าต้มยำไข่เจียวเนาะจ้ะสูตรยายลี่ผู้ใดอยากชิมก็ลองเฮ็ดชิมเด้อจ้ะแซ่บแซ่บจ้ะยายลี่ก็ขอบคุณพี่น้องขอบคุณผู้สนับสนุนเนาะจ้ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ